เจ้าเมียเจ้าเมียมึงเอิ้นมึงได้ยินมั้เนี่ย เจ้า เมียมึงเอิ้น เจ้าเมียมึงเอิ้นเจ้า เมียมึงสูนได้ปะเนี่ย
ใจหายแล้วเด้อใจหายแล้วเด้อบ่มาจักเที่ยนี่
เออ มาแล้ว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 เมียจ๋า มีอีหยังให้รับใช้
มึงไปไสมาฮะ ฮะ เพิ่นมือมึงไปไสมา บ้านซองบ่รู้จักเขา ลูกเต้าบ่รู้จักเบิ่ง มึงเข้าใจได้ยินบ่นี่ บ่หูซ้ายทะลุหูขวา บ้านซองบ่อยู่จักเขาเออ มึงเคยคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียบ่ จักไปไสแน่แต่ละมื้อนะฮะมึงไปไสมา ใครต้องเอิ้นห้องเอิ้น
โอ้ยโอ้ยข้าหน่อยผิดไปแล้วอย่าเป่าเห็ดแห้งแป๊บนึงฟังก่อนฟังก่อน อย่างยังว่าฟังก่อน
มาฟังอีหยังทั้งนั้นน่ะนะมึงไปหาเมียหน่อยแมันบ่ช่วงนี้กระแสเมียหน่อยกำลังมาแรง มึงไปหาเมียหน่อยมาเฮ้ยมึงไปไสมาฮะ
กูสวนได้บัดนี้จังหน่อยนี่ก็ยังมาให้ฟังก่อน กูบ่ได้ไปใส่มากกูอยู่ทั้งนอกกับยายกูกินข้าวอยู่
มึงว่ามึงเสือกูตีเอ้ยกูว่ามึงเสือมึงตีเอ้ยมึงว่ากูเสือมึงตีเอ้ยถึกแล้ว
บ่ฟังกูตีฮะให้กูได้อธิบายก่อน ให้กูอธิบายก่อน
กูจะสู้ได้มึงอะได้ปะเนี่ยกูจะสู้ได้ปะเนี่ย อยากจ้าเนี่ยฮะไม่ผัวเนี่ยฮะผัวกับผัวกันลั่นฮะ มึงก็ใจหายแล้วฮะ กูเอิญมึงนี่มึงเอาหัวใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มกูสำนึกมาท่าน ใช่กูได้แบ่ง
มึงต้องให้กูเฮ็ดจักฮะให้กูด่าให้กูตีจักเทียเดี๋ยวนะบักเขาเจ้าฮะ ลูกจริงกูบอกไม่ผัวเด้อ
มีอะไรกันอ่ะพ่อกับแม่ตีกันอีกแล้วอ่ะ ตีกันอีกแล้วโอ้ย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  พอแล้วพอแล้วลูก
ฮะ ใครหักเมียบ่มึงใครหักเมียบ่ กูถามมึงใครหักเมียบ่ ใครหักบ่
ฮักกะฮักแต่ว่าก็จะเล่นเฮ็ดแห้งหลาย
มึงมาหักกูดอก
พ่อแม่ตีกันอีกแล้วอะครอบครัวไม่อบอุ่นเลยเซ็งจังเลย เออ มึงเป็นไผนี่ แต่ใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันค่อยๆคุยกันเออเดี๋ยวห้ามไปห้ามไว้ห้ามแล้วพ่อห้ามช่วยแล้ว ห้ามช่วยแล้ว ห้ามช่วยแล้ว พ่อห้ามช่วยแล้ว ใจกูในแบงค์โอ้โหเดี๋ยวพ่อช่วย เอาไงเลยอีนี่มันเอาไงเลย
อ๋อ เวลาว่างเอิ้นให้เฝ้ามาจัวจัดจัวจัดเป็นหยังน่ะบ่แม่นซ่า ให้กูจะได้บ่นี่ฮะ ข้าได้ยินบ่นี่เว้านะฮะได้ยินบ่เข้าหูบ่ ได้ยินบ่เข้าหูบ่เข้าหูบ่
โอ้ยโคตรแม่มึงเอ้ยบัดนี้กูสวนได้บัดนี้บ่อยากเห็นมันยิ่งรังแกซื่อๆอ่ะ ได้ใจเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเอาพ่อดึงให้เข้าไปข้างในเลยไปหลบข้างในนั่นแหละเออนั่นแหละ
มันก็คือทรงบาหเมียมันดอก
ฮักกะฮักอยู่ แต่ว่ากะเฮ็ดเกินไป
เครียดแล้ว เครียด เครียด เครียดไอ้ผัว คักแน่เว้ย ว่ามางอได้ติฮะ
กูหลบอยู่มึงก็เห็นเนาะ
โอ้ตัวซ้ำซากนี่ป้าดังกูไม่เห็น มึงอย่าเศร้าบ่ฮะ มึงอย่าเศร้าบ่ มึงอย่าเลิกนิสัยจังสี่บ่ เอามันเลยลูกเอามันเลย
พ่อจะเลิกไหม <laughs> โอ้ยสู้กับโพดกับโพ่เนาะนับมือนับมือกับเฮ็ดแต่กูเนาะเห็นว่ากูย่อมมันนะ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เว้ย
มึงอย่าเศร้าบ่เอิญให้มาบัดนี้นะ มึงนี่ สักเสียของไงแล้ว มึงมีเมียหน่อยมันบ่ มึงบอกกูดู กูจะได้เก็บข้าวเก็บของ
ไปอยู่นอกบ้านบ่
บอกอยู่ทางในนี่แหละ
พ่อน่ะไม่น่ารักเลย เดี๋ยวแต่พ่อน่ะ มึงเป็นลูกกูเด้ อย่าให้ผมต้องได้พูดแล้วพ่อทำแม่เสียใจอ่ะ
ไม่ต้องไปยุ่ง
พูดแล้วที่ถางว่า <laughs> โอ้ยใส่กูยางกับมากันนำกูเอานำกูเอาไม่กูได้หายใจเลย ฮ่า
พักเมื่อยก่อน